วันนี้ผมจะมาโชว์กิน
วาบิเป็ด
ขนมอะไรเขาเรียกขนมอะไรนะ
ขนม เดี๋ยวก่อน
สแน็คแจ็ควาซาบิ
ยังไม่ได้
มาพ่นมา เดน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  แทนทะเลนแทนแทนเอ้าหัวหม้อมาทำไมเนี่ยหัวหม้อมา
มันคืออันนี้
คือสแน็คแจ็ควาซาบิอ้าวใครจะโชว์กินคะ
นี่ มาเอากี่ตัว
โอเค มาเลย
มาเลย
แทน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 
มาเจอเลย
คนละอัน
ชนะ challenge นี้ไหม
กินเลย พอบ้าง ของพลนะอันไหน อันไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่เอานะครับ
นี่นะครับ
กินตดเลย ตดเลยตดเด้ตด
พ่นหนึ่งชิ้น จะหมดแล้วพ่นหนึ่งชิ้น
นี่ ต้องแก้กับไก่
เร็ว
มาให้แม่เขากล้องเขากล้อง
นี่ต้องแก้กับไก่นะครับทุก
อ่ะ
เขากล้อง
คน
เขากล้อง อ้าว
สิ
เดี๋ยวน้ำกัน
นี่ไงน้ำอยู่นี่
นี่
เอาน้ำดีๆกว่าเดิม
<laughs> อ่ะ คิดหลายชิ้นแล้ว
บอกเลยนะครับเพื่อนๆดู
ชิ้นที่สามแล้ว
แม่เปิดน้ำเอาไว้แล้วเอาไว้
บอกเพื่อนๆดูด้วยนะ
เอาแม่เปิดน้ำ
บอกเพื่อนๆดูด้วยนะ
อ่ะ
ดูนะ
เพื่อนๆดูด้วย
คนกินวาซาบิได้ จะมีใครทำได้อย่างนี้โอ้โห พอแล้วไม่ต้องเยอะเอากินอีกกินที่เหลือ ที่เหลือนี่นะคะ
หลายชิ้นแล้วอ่ะ
นี่ที่เหลือนะคะ
อร่อยโคตร
เอาที่เหลือกิน ใส่ปากไป เอามาคืน <laughs> รสชาติเป็นไงอะสัมภาษณ์หน่อย
เผ็ด
เผ็ดเหรอคะ โอ้ย
แป๊บนึงนะต้องจะประมูล
ว้า